สวัสดีครับเพื่อนๆชาวcar365ทุกท่าน วันนี้ผมก็มีข่าวคราวจากทางค่ายรถยนต์ออร่าหนึ่งในบริษัท Great Wall Motor ที่เพิ่งได้มีการซื้อโรงงานผลิตของเชฟโรเลตกันไปในประเทศไทยเมื่อต้นปีนี้มาเลยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับช่องผมก็เคยได้ทำเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าล้วน 100% ORA R1 ตัวนั้นออกมา ซึ่งกระแสตอบรับของแฟนๆชาวไทยนั้นก็ดีมากเหลือเกิน มียอดวิวปากันไปเกือบจะ 100,000 วิวกันแล้วนะครับ โดยทางตอนนี้บริษัท ORA นั้นก็ได้มีการเปิดตัวเจ้า ORA R2 กันออกมาอีกแล้วนะครับ ซึ่งเจ้า ORA R2 ตัวนี้ก็จะเป็น generation ที่ 2 ต่อจาก ORA R1 นั่นแหละครับ โดยจะมีการปรับมิติตัวถังให้ใหญ่มากกว่า แล้วก็เปลี่ยนรูปร่างหน้าตาทั้งด้านหน้าด้านท้ายให้ดูทันสมัย modern เข้ากับยุคสมัยดิจิตอลกันแล้วนะครับ ซึ่งเจ้า ORA R2 ตัวนี้นะครับ ก็จะมีตัวถังยาวอยู่ที่ 3,625 มิลลิเมตร กว้าง 1,660 มิลลิเมตร สูง 1,530 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 2,490 มิลลิเมตร มาพร้อมกับโครงสร้างตัวถังแบบมีแพลตฟอร์มที่เคยใช้กันอยู่แล้วใน ORA R1 ซึ่งจะสังเกตเห็นได้ว่ามิติตัวถังของเจ้า ORA R2 ตัวนี้นะครับ ก็จะมีความยาวและความสูงมากกว่า ORA R1 กันเลยนะครับ
Okay.
ซึ่งรูปร่างหน้าตาภายนอกของ ORA R2 ตัวนี้ก็จะเป็นไฟหน้าแบบสี่เหลี่ยมโค้งมนยาว ให้อารมณ์ดูแล้วน่ารักสไตล์แบบผู้หญิงขับเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นไฟหน้าแบบ LED มีไฟตัดหมอกแบบ LED กระจังด้านหน้านั้นก็เป็นแบบจุดๆๆซึ่งก็มาพร้อมกับโลโก้ ORA จากที่เห็นตรงนี้นะครับก็จะมีกล้องมองภาพด้านหน้ามาให้ด้วยนะครับ ถัดขึ้นไปตรงแก้มหน้าด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นจุดชาร์จไฟด้านหน้านะครับ รูปทรงด้านข้างก็จะมาเป็นแบบสไตล์รถยนต์ city car 5 ที่นั่ง มองไปมองมาก็คล้ายกับรถยนต์ kei car ในประเทศญี่ปุ่นกันเลยนะครับ ซึ่งดูแล้วก็ทำให้สะดวกสบายในการขับขี่ในเมือง แล้วก็จอดตรงไหนก็หาที่จอดได้แบบสะดวกสบายมากเลยนะครับ ลายล้อแม็กนั้นก็เป็นแบบสไตล์สีก้าน สีเงินปัดเงาตัดกับสีดำส่วนด้านหลังตรงนี้นะครับเท่มากเลยนะครับ เพราะว่าจะมีไฟเบรกเป็นเส้น LED ซึ่งดูคล้ายแล้วเหมือนอยู่กับในกระจกเลยนะครับ มีไฟเบรกดวงที่ 3 มีไฟถอยหลังไฟเลี้ยวอยู่ตรงชายกันชนด้านล่าง ตูดสั้นน่ารัก สไตล์มาแบบนี้นี่ ผมคิดว่าผู้หญิงนั้นน่าจะชอบมากเลยนะครับ ส่วนการดีไซน์ด้านภายในนะครับ ก็ดูล้ำไม่ต่างจากภายนอกเลยนะครับ เพราะว่ามาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ และก็หน้าจอ Infotainment แบบยาว คล้ายกับ Mercedes-Benz A200 กันเลยนะครับ ซึ่งการออกแบบตรงนี้ดูแล้วมันทันยุคทันสมัย ให้อารมณ์หรูหราเหมือนกับรถยุโรปรุ่นใหม่ๆกันเลยนะครับ พวงมาลัยนั้นก็เป็นแบบ multifunction 3 ก้าน มาพร้อมกับหัวเกียร์แบบ single speed ซึ่งเจ้าหัวเกียร์ตรงนี้ก็เหมือนกับรถยนต์ไฟฟ้าทั่วไปกันแล้วนะครับ ดูแล้วไม่รกเกะกะสายตามากเกินไป ส่วนทางด้านขุมพลังของเจ้า ORA R2 ตัวนี้นะครับ ทางสื่อจีนนั้นก็มีการคาดการณ์กันเอาไว้นะครับ ว่าจะใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวที่กำลังสูงสุดอยู่ที่ 48 แรงม้า เหมือนกับ ORA R1 ตัวเก่ากันเลยนะครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนขนาดความจุ 33 กิโลวัตต์ฮาวที่การชาร์จเต็ม 1 ครั้งนะครับ จะสามารถวิ่งได้ถึง 300 กิโลเมตรถึง 350 กิโลเมตรกันเลยทีเดียว ซึ่งจุดเด่นของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนตัวนี้นะครับ ก็จะได้รับการผลิตจากบริษัท CATL ที่เป็นบริษัทผลิตแบตเตอรี่ให้กับ Tesla Motor กันด้วยนะครับ โอ้โห เทคโนโลยีแบตเตอรี่นี่ แทบเรียกได้ว่าเกือบจะได้เกรดเทียบเท่ากับ Tesla กันเลยนะครับ ส่วนกำหนดการเปิดตัวในประเทศจีนนั้น ก็มีการคาดการณ์กันเอาไว้นะครับ ว่าจะมีการเปิดตัวภายในเดือนกรกฎาคมหรือว่าเดือนหน้านี้กันแล้วนะครับ ส่วนราคานั้นก็ต้องมาคอยติดตามกันต่อไป ซึ่งผมนั้นเองก็คาดว่าราคาในประเทศจีนนั้นน่าจะอยู่ในราคาประมาณ 400,000 บาทถึง 600,000 บาทนะครับ ไม่น่าจะฉีกหนีไปจาก ORA R1 สักเท่าไหร่ ส่วนในตลาดประเทศไทยนะครับ ก็น่าจับตามองเป็นอย่างมากเลยครับ เพราะว่าทางบริษัท Great Wall Motor นั้นก็ได้เข้ามาซื้อโรงงานผลิตรถยนต์ของเชฟโรเลตในประเทศไทยกันไปแล้ว แล้วก็ตั้งบริษัทในชื่อ h a w a Sale กันด้วย ก็มีความเป็นไปได้อย่างสูงเลยนะครับที่ทาง Great Wall Motor นั้น จะนำเจ้า ORA R2 ตัวนี้เข้ามาผลิตและก็จัดจำหน่ายให้กับชาวไทยและก็ภูมิภาคอาเซียนนี้ได้ใช้รถยนต์ไฟฟ้าล้วน 100%ในราคาไม่เกินล้านตัวนี้กันอีกด้วยนะครับ ยังไงแล้วเราก็ต้องมาคอยลุ้นกันอีกทีนะครับว่าเจ้า ORA R2 ตัวนี้จะถูกนำมาผลิตในประเทศไทย และก็จัดจำหน่ายกันในประเทศไทยกันหรือไม่ หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับเจ้า ORA R2 ตัวนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารยานยนต์ใหม่ๆกันนะครับ